ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับผมได้มาเจอใหญ่สยามชนครับพอดีผมขอให้ท่านช่วยเหลือ รถวิลแชร์เพื่อทำมาหากิน ครับผมเพราะของเก่าจะพังแล้วครับผมอยากได้วิลแชร์รถญี่ปุ่นมือสอง
หรือท่าน
เพื่อจะเอาไว้ทำมาหากิน
หรือของเก่าก็ได้ของเก่าที่เศรษฐีจะได้รวยอ่ะ
หรือเป็นของเก่าก็ได้ที่ใช้แล้ว เพื่อเอาไว้ปั่นทางไกลเพื่อขายลอตเตอรี่ครับผม
เลี้ยงชีพตัวเองอะเนาะ
เพื่อเรื่องที่ดำรงชีวิตเพื่อและครอบครัว ผมก็อยากให้ขอความกรุณาช่วยเหลือหน่อยครับผม
อวยพรเขาเลยถ้าใครให้บ่
ให้ช่วยเหลือก็ขอให้ ครอบครัวอายุมั่นขวัญยืนเจริญก้าวหน้าในสิ่งหน้าที่การงานนะครับ
สาธุ